วันนี้นั่งถอดคลัตช์อยู่ก็นึกถึงเพื่อนสมาชิกเคยลงแต่ตอนใส่คลัตช์นะว่าสปริงคลัตช์ใส่ยังไงแต่ตอนถอดสปริงนี่ยังไม่เคยลงให้ดูนะวันนี้ก็มีกระทู้ถามสดมาว่าเวลาเอาน็อตออกเนี่ยมันออกยากเนี่ยพูดถึงเรื่องน็อตเอาออกก่อนนะเดี๋ยวค่อยทำตรงนี้ให้ดูคือไอ้ตัวนี้มันก็มีประโยชน์อยู่นะเวลาเรายิงมันอะแต่ว่าเราต้องคำนวณด้วยว่าการยิงให้ออกเนี่ยมันออกไหมเราต้องประเมินด้วยผมจะไม่จบที่การยิงด้วยบล็อกไร้สายอย่างเดียวนะเพราะว่าบางทีมันเป็นตัวทำระยะเวลาของเราเนี่ยให้เร็วขึ้นแต่ขณะเดียวกันมันก็ทำลายเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราไม่ประเมินสถานการณ์เนี่ยมันยิงมันรูดเลยครับรูดหักคาก็ดีหรือว่ายิงเกินกำลังไปมันก็ขาดคาหรือยิงไม่ออกก็รูดได้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นเลยนะครับก็ให้ไปหามาเลยนะตัวนี้ตัวทำความร้อนมันร้อนแต่ว่ามันไม่มีเปลวเป็นไอร้อนนะมันผิดกันกับแก๊สแก๊สเนี่ยมันเป็นเปลวซึ่งอันตรายแล้วก็บางทีเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยหลายครั้งหลายทีเลยที่เรานั่งทำงานอยู่เนี่ยรอบๆด้านก็จะประกอบไปด้วยน้ำมันเบนซินนะปิดฝาบ้างไม่ปิดฝาบ้างบางครั้งเราอาจจะลืมแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้เนี่ยอันตรายแน่เลยผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วช่วงหลังๆนอกจากว่าจะไปเผาอะไรก็ต้องการเผาจริงๆอ่ะก็ค่อยไปใช้มันก็ค่อยไปเผาห่างๆแต่ว่าเวลาเรานั่งอยู่กับที่ตรงเนี้ยผมใช้ตัวนี้เป่าอย่างเช่นตัวนี้ออกยากนะครับตรงกลางเนี่ยนะแล้วก็ตรงนี้ก็ออกยากเมื่อกี้นี้คอยก็ออกยากถ้าผมไม่ได้ใช้ไอร้อนเป่าเนี่ยก็ไม่ออกเพราะว่าถ้าลำพังว่าขันอย่างเดียวรูดแน่นอนแต่การเอาออกด้วยบล็อกนี่ก็ต้องคำนวณด้วยครับผมก็จะใช้นี่นะฮะสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ปลอดภัยก็คือตัวนี้มันคนละหน้าที่กันนะครับตัวนี้มันมีประโยชน์มากๆเลยเวลาเราไขเนี่ยบางครั้งมันต้องการแรงสะเทือนเพื่อตอกอัดลงไปเรากดบังคับขืนไว้ว่าจะเอาออกหรือจะเข้าพอเราตอกเปี้ยงเนี่ยกำลังที่กระแทกลงไปมันก็ส่งผลไปถึงชิ้นงานแล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็พยายามจะขืนบิดไปทางที่เราต้องการให้มันไปด้วยซึ่งมันเป็นประโยชน์อย่างมากเลยมันก็ผิดกับไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันมีหน้าที่แค่ ก็คือมันก็ดีแหละที่มันปัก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 เป็นบล็อกเป็นแยกนะครับปักปักปักพยายามที่จะผลักไปทางด้านข้างตลอดเวลาแต่ว่ามันไม่มีแรงกระแทกลงไปแต่ตัวนี้เราส่งอัดลงไปด้วยค้อนเปรี้ยงลงไปเนี่ยมันก็เป็นการกระแทกการกระแทกเนี่ยเป็นการทำให้ชิ้นงานที่ไม่รู้ตัวให้มันรู้ตัวในลักษณะการโดนกระแทกหรือกระทำในช่วงเวลาสั้นๆมันก็บิดไปด้วยแล้วก็ทำให้งานเราเนี่ยไม่เสียหายแล้วก็โอกาสที่จะออกก็สูงนะครับส่วนไอ้ที่เราใช้ลมร้อนเป่านี่ก็เป็นตัวขยับขยายนะเพิ่มอุณหภูมิมันก็จะขยายตัวของมันไม่ว่าจะใส่กาวล็อกเกลียวกันคลายหรือว่าจะด้วยเป็นสนิมอะไรก็แล้วแต่มันก็สามารถทำให้มันขยายตัวและคลายตัวได้ก็ผมออกได้ด้วยดีนะทุกจุดนะครับไม่มีปัญหานะยิ่งจุดนี้ถ้าเราไปกระแทกกระทันมันนะครับก็ ตอกอย่างเดียวตะพื้ตะพือนี่มีแตกได้แน่นอนฮะก็ทีนี้มาถึงเข้าเรื่องกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการถอดสปริงคลัตช์ผมถอดออกไปแล้ว2ชิ้นการถอดออกก็หลายคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะวิธีแต่ผมขอบอกว่าผมใช้วิธีของผมก็คือแบบนี้นะอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีสุดแต่ว่าผมใช้วิธีนี้คือการที่ทำให้สปริงเนี่ยมันเป็นจ้ำเป็นรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีมันมีผลนะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นแผลนิดหน่อยเนี่ยที่สปริงเนี่ยมันก็ทำให้สปริงเนี่ยมีตำหนิแล้วก็เกิดการขาดได้นะวันหนึ่งนะผมก็ใช้วิธีคีบแบบนี้นะครับ ตรงปลายปากของสปริง จะเห็นว่ามันขยับตัวมาเล็กน้อยผมก็ใช้ไขควงเนี่ยแหละเข้าไปแทรก อยู่ในร่องนี้แล้วเราก็ค่อยๆงัด เนี่ยแค่นี้ก็หลบขึ้นมาแบบนี้มันก็จะขึ้นตามไขควงเราขึ้นมาละ นี่นะ แค่นี้เองแล้วเวลาเอากลับนี่ก็ง่ายมากครับก็เกาะด้านนี้ก่อน พอเกาะด้านนี้เราก็พาดให้มันตรงข้ามกันกับต้นทางของมัน คีมปากจิ้งจกก็ได้ครับ เนี่ยคัดมาอย่างนี้ มันก็จ่อละ แล้วก็ เลื่อนมือไปข้างหน้ามันก็เข้าแล้ว เข้าแล้วเนี่ย แค่นี้ครับง่ายๆโอเคนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสนิมแหละครับโดนน้ำ เนี่ย มันฝืดครับก็ไปทำความสะอาดก่อน ก็ขันตึงไว้พอประมาณ แบบ ตึงๆขืนๆหน่อยๆ ใช้ตรงนี้ช่วยเลย ก็ลองเคาะดูนะ เนี่ยหลุดออกมาเลย พอมันขันไม่ออกเนี่ยถึงได้บอกว่าการเคาะเนี่ยมันมีประโยชน์มากมันทำให้มีแรงสั่นสะเทือนนะครับ แล้ว สิ่งที่มันติดค้างนิ่งๆอยู่เพราะมันโดนแรงสะเทือนเนี่ยมันก็เด้งหลุดมาด้วยความร้อนที่ถูกทำให้มันขยายตัวแล้วมันก็สะเทือนแล้วมันก็เด้งออกมาด้วยแรงดึงที่เราดึงมันค้างอยู่ก็เหมือนกับตัวนี้แหละที่บอกว่าเวลาตอกแล้วมันมีสะเทือนสะท้อน มันก็ช่วยได้เยอะลำพังบิดเนี่ยกำลังเรามีแรงบิดอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่มันถูกล็อกตายนิ่งอยู่เนี่ยมันมีผลทำให้หัวน็อตที่มันแข็งไม่พอมันก็เลยทนไม่ไหวหัวน็อตมันก็เลยรูดถ้าเรามีเทคนิคนะครับในการช่วยเรื่องความร้อนช่วยเรื่องแรงสะเทือนโดยการ ทุบเคาะเบาๆมันก็สามารถทำให้งานของเราเนี่ยไม่เสียหายได้เพราะบางทีที่เขาแนะนำอะไรก็ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาบังเอิญทำได้หรือเขาทำได้เพราะว่าหน้างานแต่ละที่กับวัตถุแต่ละชิ้นเนี่ยมันต่างที่ต่างเวลาต่างสภาพกันนะครับบางครั้งมันใช้ได้บางครั้งมันก็ใช้ในวิธีของเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นผมมาหยุดอยู่ตรงนี้ว่าผมใช้แบบเนี้ย1ใช้2 3หรือ4อะไรก็แล้วแต่ที่มัน1ไม่ออก2ไม่ได้3ก็ต้องเปลี่ยนก็มาลองแบบที่4ดูครับก็ค่อยๆไต่ระดับไปแต่อย่าใช้กำลังครับถ้าใช้กำลังบางทีมันก็เสียหายนะ ตัวนี้เสื้อไม่แท้นะครับแต่เราได้เตรียมของแท้ไว้ละ เดี๋ยวแทนที่มันเตรียมตัวนี้มาพอบูไม่แท้เราก็ หาไว้ละ ตัวนี้ถอดมาดูลูกปืนดีกว่า คอดี แน่น ปืนยังหมุนลื่นดี เดี๋ยวลองดูว่ามันสึกที่ไหนนะครับ อาจจะสึกที่เพลา ข้อเหวี่ยงเดี๋ยวลองดู อันนี้ยังตึงๆอยู่ กดไม่เข้าก็แสดงว่ายังฟิตมาก ฝั่งนี้เดี๋ยวเช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แสดงว่าเป็นที่เพลา ฝั่งนี้สึก ฝั่งนี้ปกติ โอเค ก็ไม่เปลี่ยนข้อใหม่ก็ต้องไปพอก โอเคพอกกลึงออกครับ โอเคพอกฝั่งนี้ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของการแกะ 411 แกะคลัตช์แกะ body แกะแคร้งแล้วก็เช็คข้างต้นว่าจะต้องสลับสับเปลี่ยนอะไรบ้างเช็คคร่าวๆก็มีทั้งอะไรเก่าแล้วก็ตัวที่เป็นตัวเทียมเราก็คัดออกนะครับคัดทิ้งเดี๋ยวเราต้องแยกออกส่วนไอตัวที่เป็นสิ่งที่เราคัดเก็บไว้นะครับก็พร้อมที่จะเอามาใส่แทนที่นะครับไม่ว่าจะเป็นคอยเป็นเสื้อแล้วก็คาบูส่วนลูกก็ยังมีอยู่เดี๋ยว ก็จะเป็น อะไรที่เก็บไว้อยู่ถ้าขายหมดก็คงจะไม่มีเอาไว้ประกอบนี่ก็เป็นลูกแท้ เก็บไว้นานแล้วครับ คาบู ใหม่ยังไม่ได้ใช้เลยเก็บไว้ก่อนรองถัง ข้อแท้ เก็บไว้อยู่ ของใหม่เหมือนกันคอย ตั้ง ท่อ 401 โอเคก็ได้ลูกแล้วนี่ ปิดจ็อบได้แน่นอนรองถัง ขาตั้งไม่มีขาตั้งได้แล้ว จริงมีมือสองเอามือสองดีกว่าของใหม่ไม่สวย โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับสิ่งไหนขาดเราก็เติมเข้าไปสิ่งไหนเสียก็เอาออกสิ่งไหนแก้ไขได้ก็แก้ไข แค่นี้ครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะเอาที่ แก้วจะไปจ้า
เราจะเป็นช่างโอ้โห
โอเค